หัวหอมแดง มื้อนี้สิก้อยแจ่วกินกับหมากม่วง ซอยใส่แจ่วพี่น้องนี่นะ ก้อยแจ่วหวาน ซอยหอมแดงใส่มันจั่งหอม กินกับหมากม่วงก็บ่ส้ม ใส่หลายๆ นี่ เกือบเต็มถ้วย ใส่พริกลงไป น้ำตาล เหี่ยใหญ่ ผงนัว ข้าวคั่ว ปลาร้าต้มสุก หอมหอมพี่น้อง หอมข้าวคั่ว สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินส้มนำกัน มา มากินส้มแม่นุ้ย น้องอ้วนกินกิน
แม่น้ำอยากไปใช้ก็บ่ได้นะ
ออกมานอกก็พี่พ่อแล้วก็อ้ายนั่นแหละ
มื้อนี้ก็อยู่ฮ้านคือเก่าพี่น้อง คืออยากกินส้มกับเด็กๆ ก็เลยก้อยแจ่วกิน ก้อยแจ่วหวานเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่งานนอกจ้ะ
งานนอก
เออ งานนอก
มาแม่นุ้ยกิน ให้ยังเติมน้ำมันบ่ เติมน้ำมันก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เอากินก่อน กินก่อน
ไปได้ อันว่านี่ไปเรื่องหาหมอน่ะ มันเป็นชิงนิ่งหน่อยนึง แต่ว่ากระดูกมันจังแตกเนาะ บ่ค่อยเจ็บนี่ละมั้ง ก็จะไปเป่าน้ำมันเนี่ยหรอก
มากินส้มก็ว่าก็พี่น้องอ้วน อ้วนไม่ได้พี่น้องกินส้มแซ่บ
เราทุกคนมากินส้มแซ่บ
กินส้มคือบ่อยากเลยเนาะ
อ่ะ อันนี้แจ่วผง แจ่วผงคือแจ่วหลังแจ่วผงแซ่บกว่า เพราะว่าอันนี้มันเป็นหมากม่วงมันดี
หยิบเสื้อไปได้เล่น มึงกักเสื้อไปได้เด่น
มึงบ่ล้างปาก ล้างปาก
ตัวนี้
ไปล้างมือก่อน
ไม่อร่อย แต่แจ่วผงมันอร่อยเพราะว่ามันพอดี
มาพี่น้องมากินนำกัน
นี่หมากตัวนี้แต่มันพลังมันคือบ่เห็นล้าง
มาเด้อพี่น้องกินหมากม่วง กินแจ่วหมากม่วงนำกัน กินให้มันหายง่วงหั้นนะ อยู่ทานไข้เครื่อง
ทุกห้องอีหลีนี่
กินหลายแล้วมัน
ยินบ่
หืม
อันตั้งกล้อง <laughs> อันตั้งไหนก็เห็น อันตั้งกล้องเพิ่นน่ะ
อ้าว
นี่อันนั้นจะทำ ล้างเสร็จแล้วครับ คือปลาหมกละวันนิดหน่อยก็จะสิมาแวะอีก แล้วก็ต้อยสิว่าขึ้นเหนืออีก
น้ำลายแตก มาเบิ่งซิมมาก่อน
ไปยังอ่ะ มาชิมอยู่ ปลาแดกยังไม่พอ
หืม
ปลาแดกยังไม่พอนะ มาชิมอยู่
เอาเบิดขวดหนึ่งเนาะ
คักอยู่เนาะ
เป็นเดือนหนึ่ง นะ เฮ็ดน้ำกระปุ้นเบิด
ไอ้เขาเฮ็ดน้ำกระปุ้นล่ะ มันก็ได้บ่
มันบ่อยากใส่ตำ
เออ ยังเกินขวดได้ แซ่บ อันเจซื้อให้ ยังเกินขวดเจซื้อให้ เดี๋ยวบ่มักมันเล่น ง่วงเจ้าเองบ่มอม
ซื้ออันน้ำอันนั้น ซื้อมาแต่น้ำยุ่ยโลหนึ่ง
จะมังเลย
สอง สี่ ห้า หก เบิดนี่แหละโลหนึ่ง โลปลายน้อยหนึ่ง
อันบ่แล้ว อันโลหนึ่งจักร้อยจักสิบ
20 บาท
ให้ ไปซื้อกินเนาะ
เว้ย อ้วน เนื้อแตกคือแตก
ไม่กินเผ็ด
มันเจ้าผู้เดียวบ่มีเหือ
อ๋ออันน้องไง ทางไหนนี่นะ
จัก
รถไถบ่หรืออะไรกับรถไถแล้วเนาะ
บ่ใช่
อ่า
ไปก็น้องที่เรื่องกับเนี่ย
ฮะ
อะไรอยู่ของเรื่องขึ้นมา
อืม อาทัวไปอยู่บ่ บ่ไปกินยาบ่ได้
ลงไปง่วงกินยาเบิด
อืม
แซ่บคักพี่น้อง แซ่บ
เดี๋ยวมึงเอามาก็มันไม่ไหว
มาซาเบิดปลาเด้
โอ้ย กินบ่หลายดอก กินแต่ส้มเนาะเห็นแต่ง่วงแล้วมั้งเห็นอะไรในต้นนะก็มั้ง เอากระจุกดอกเอามาพลันในต้นในท้องแบบมีได้พาห้องนั่นแต่
มีไงอ่ะ
แล้วแต่ยางมันจะคล้อง
ไปเบิดหมากหนึงเหมือนพี่น้อง สุกะมาอีกเลย
มาม่าอะไร
เอากินสมโช เอายังก่อน
มาม่า
ไปเลือกเอาเลย
สามห่อเช้า
อืม มันค่ากินสม ลูกค้าเลือกเอาเลยจ้า
กดเกียร์กัน
แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
กดเข้าไปก็มีมันก็เข้ม
แซ่บจุอ่ะ
แซ่บ
แซ่บสิ เอาทีแล้วมากมากอันม่วงก็ไปดู กึ่งกันดาวก็ไปดู
ก็ยังควรแล้วขึ้นไปเรียนเนื้อ
แซ่บ เพื่อซัดออกพี่น้อง มันห่อนแห้งอากาศห่อน ขึ้นแก้ห่วง
เจ้าหนาเจ้าไปลงทุนซื้ออันหมกม่วงมาใหม่เจ้าก็ไปเอาอ่างในเด็กเด้มาเปิดน้ำใส่แล้วก็ แช่น้ำแล้วก็กินไปน้ำ ก็ได้อยู่แล้ว
เบิดหมากเงินกับพี่น้องน้องไปก่อน
กินอันนี้มันเบิดก่อน เอ้ย
ນ້ຳເຢັນປ້າແຊ່ໄວ້ໃນຫັ້ນເດ້ ໃນຕູ້ນະ ໃນຕູ້ນ້ຳແຂງນະລອຍ.
ຫຍັງ?
ນ້ຳເຢັນ.
ເອົາຈັກຕຸກ.
ແລ້ວແຕ່ຜູ້ຢາກແລ້ວ.
ເອົາບໍ່ເດັດ?
ເອົາ.
ຕອນໃຫຍ່ໆ ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ຄຸຍຕອນຜັກບົວ ຄຸຍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ. ພາກິນລູກຄ້າຊິມາ ຊິບໍ່ມີເວລາກິນ.
ຄຳໃຫຍ່ໆ.
ແຊບ.
ໃສ່ຫຼາຍເກີນ.
ມັກຕອນຜັກບົວຫຼາຍໆ ນີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ເຂົ້າຕອນໝາກມ່ວງຊ້ຳ. ວ້າວ ສ່ວນເຂົານີ້ແຫຼະ. ແຊບ.
ໂອ້ ມັນເກີດເຫຼືອງແກ້ວກິນຊິເບິດ.
ມັນລົງຫຼອດລົມໄປ ເຂົ້າຄົວລົງຫຼອດລົມ.
ນີ້ແຫຼະຄືທີ່ມາວ່າ
ບົວຜັກບົວ
ແຂ້ວແຂງແຮງກວ່າມື. ມະມ່ວງອັນນີ້ເນາະ ໝາກບັກໃຫຍ່ມັນກໍຍັງບໍ່ມີໃນ ມີກໍມີໜ້ອຍດຽວ. ອ້າວ.
ป๊าด ຮ້ອນອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ຍິ່ງກິນເຜັດຍິ່ງຮ້ອນ. ຝົນກໍບໍ່ຕົກຈັກເທື່ອ.
ຝົນເທລົງມາ ຍັງໃຫ້ຝົນຕົກເລີຍເນາະ ມັນຮ້ອນເຮ້າໃຈຈິງໆ. ລອງສຽງ ລອງສຽງ.
เป็นได้อ้วนคือกินหลายแท้ บ่ได้เจ็บท้องบ่ แซ่บพี่น้อง แซ่บ เหื่อ ตอนบักใหญ่บักใหญ่ ต้นผักบัวได้เนี่ยพี่น้อง บัวหอมแดง คำบักใหญ่
มันก็แอปใส่คือกันนี่ เอามันบ่คืออันวิดีโอมันแอปบ่ได้ บ่ได้หรอ บ่ได้
หมากที่สองก็สิเบิดแล้วพี่น้อง
ที่สอง ที่สามแล้ว
ปาด เหื่อออกเต็มหน้าแล้ว แซ่บ คลิปนี้ก็จบเท่านี้เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอโตกินแจ่วต่อก่อนพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง